หนังตามันตกแล้วทำให้ดูหน้าตาไม่สดใสจากความเข้าใจของพี่ที่ว่าพี่มีปัญหาแค่หนังตาตกจริงๆแล้วมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรง ร่วมด้วย สวัสดีค่ะพี่ตุ๋มนะคะพี่ตุ๋มอายุ58ปีค่ะ ตอนนี้เกษียณจากงานประจำแล้วค่ะมาทำงานในส่วนของการดูแลให้คำปรึกษากับคนที่ต้องการลดน้ำหนักโปรแกรม BitFit เนี่ยเป็นโปรแกรมลดน้ำหนักที่ใช้การปรับโภชนาการมีโค้ชดูแลให้คำปรึกษาพร้อมทีมแพทย์ตลอดโปรแกรมเลยค่ะวันนี้พี่ตุ๋มจะมาแชร์ประสบการณ์การรักษากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงที่จาเรมคลินิกค่ะ มีคนทักว่าทำไมเวลามองชอบหยีตาหรือชอบเพ่งแต่ตัวเราก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นปัญหาสายตาแต่พอสักระยะหนึ่งช่วง2ปีที่ผ่านมามีความรู้สึกว่าหนังตามันตกแล้วทำให้ดูหน้าตาไม่สดใสก็เลยอยากจะมาหาคุณหมอปรึกษาเกี่ยวกับว่าเราจะสามารถเก็บหนังตาขึ้นได้ไหมเผื่อว่าหน้าตาเราได้ดูสดใสมากขึ้นนะคะ หลังจากเจอคุณหมอยุ้ยแล้วตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะพี่ประทับใจคุณหมอมากเลยคุณหมอตรวจละเอียดมากจากความเข้าใจของพี่ที่ว่าพี่มีปัญหาแค่หนังตาตกก็คือจริงๆแล้วมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรงร่วมด้วย วันผ่าตัดมาตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณหมอบอกว่าต้องมีขั้นตอนฉีดยาชาก็กลัวมากแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะหลังจากทำตาเสร็จแล้วเนี่ยคุณหมอยื่นกระจกให้ดูหลังจากผ่าตัดเสร็จอะค่ะพี่ตกใจเลยตอนแรกพี่นึกว่าพี่จะเห็นรอยแผลเป็นแล้วก็มีรอยเย็บแล้วก็บวม แต่คือไม่เห็นเลยค่ะเหมือนเห็นตาตัวเองโตขึ้นเลยพอลงไปข้างล่างพี่สาวมารับอะค่ะพี่สาวก็ถามว่าโอ้ทำเสร็จแล้วสวยตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ สุดท้ายนี้คะอยากฝากถึงทุกคนที่สนใจที่จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับหนังตาตกกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็อยากชวนให้มาปรึกษาคุณหมอยุ้ยนะคะ พี่ว่าเราควรเลือกจักษุแพทย์เพราะว่าดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญของเรา มั่นใจได้เลยค่ะว่าคุณหมอยุ้ยจะให้คำปรึกษาที่ดีแล้วก็แก้ปัญหาที่ตรงจุดให้กับพวกเราค่ะ